หวัดดีอาโน เออ นายจะช่วยเหลือผู้บริสุทธิ์ใช่ไหมเนี่ย ระวังจะเจอปัญหาก่อนแล้วกัน เฮ้ย รอดแบบฉิวเฉียดเลย หรือเปล่า คงติดอยู่ในนี้ไปสักพักแหละ สงสัยต้องเอาตัวรอดโดยไร้อาหาร อดอาหาร สิบสอง ชั่วโมงร่างกายจะซีดและอ่อนแอ สำหรับคนอ้วนจะรู้สึกดีกว่า เพราะร่างกายมีไขมันสำรอง ในช่วงนี้จะเกิดอาการวิงเวียนศีรษะ มีกลิ่นปากที่ไม่พึงประสงค์ อ้าว อาโน มีน้ำอยู่ในนี้นี่นะ เห็นไหมอานี่ เราต้องมองโลกในแง่บวกเสมอนะ การอดอาหารก็มีข้อดีเหมือนกัน คานธีอดอาหารเป็นเวลากว่า สาม สัปดาห์เพื่อต่อต้านระบบวรรณะในอินเดีย คริสเตียนเบลลดน้ำหนัก หกสิบหก ปอนด์เพื่อบทในเรื่อง The Machinist พระในยุคกลางอดอาหารเพื่อรับฟังเสียงของพระเจ้า อย่างแกอดได้ไม่ถึงวันหรอก แตกต่างกับจิตใจเมื่อวันที่สี่ร่างกายจะยอมรับความหิว ในช่วงนั้นน้ำหนักจะลดลงอย่างมาก ซึ่งมาพร้อมกับความอ่อนแอ ร่างกายต้องการอาหารสม่ำเสมอ เมื่อไม่มีอาหาร ไขมันและเนื้อเยื่อกล้ามเนื้อจะถูกนำไปใช้แทน ส่งผลให้ปล่อยสารคีโตน ก่อให้เกิดอาการปวดหัวและอ่อนแอ ในกรณีเลวร้ายอาจมีอาการอาเจียน เกิดความสับสนหรือเสียชีวิต หลังจากสองสัปดาห์ร่างกายจะรู้สึกหนาวสั่น สติสัมปชัญญะขุ่นมัว ไม่เข้าใจในสิ่งที่ตัวเองกำลังทำอยู่ เฮ้ย อานี่ ความช่วยเหลือมาแล้ว เฮ้ย พวกรักโลกเก็บขวดพลาสติกไปหมดแล้ว งี้ก็ไม่มีน้ำนะสิ แต่ดูเหมือนนายจะคอแห้งนะ อย่าดื่มน้ำในลำธารก็พอ ไม่เห็นป้ายหรือไง เฮ้ย อานี่ แล้วจะเสียใจทีหลัง น้ำจากแม่น้ำคงคาหนึ่งหยดมีเชื้ออีโคไลกว่า สามจุดห้า ล้านตัว ซึ่งเยอะกว่าน้ำปกติ หนึ่งร้อยสิบ เท่า นอกจากนี้ประชากร สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของอินเดีย หรือกว่า ห้าร้อย ล้านคนดื่มจากแม่น้ำคงคา แน่นอนว่ามีสารอันตรายอย่างอื่นอีก อานี่อยู่ไหนนะ อ๋อ โอเค เก็ตแล้ว ท้องร่วง นี่แค่จุดเริ่มต้นนะ มันจะหนักขึ้น และหนักขึ้น นี่แหละปัญหา นายคงจะต้องใช้เงินช่วย แต่นายจะทำให้น้ำสะอาดขึ้นได้ง่ายๆ เช่นกรองน้ำผ่านผ้า ซึ่งจะช่วยคัดทรายและโคลนออก การต้มจะช่วยกำจัดแบคทีเรียอันตรายถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และที่ได้ประสิทธิภาพมากที่สุดก็คือวิธีทางเคมี เช่นเติมคลอรีนลงไป นายคิดว่ารสชาติเป็นยังไงล่ะ ดู Discovery บ่อยไหมนะ ถ้าเกิดไม่เหลืออะไรให้ดื่ม นายก็ต้องฉี่ออกมา แต่ในเคสของนายเป็นไปไม่ได้เพราะอาการขาดน้ำ และไร้ซึ่งพละกำลัง โอ้โหอาโนนายรอดแล้วคนใจดีช่วยนายไว้ แถมน้ำก็อร่อยด้วย อย่าเพิ่งวางใจนะ มีเส้นบางๆระหว่างความเกลียดและความรัก เทนอานี่
The next day.
อานี่นายเติมเงินในฟาร์มออนไลน์จนหมดเหรอ โอเคตามใจ นายคงต้องกินอาหารในเกมไปนะ แต่ว่ารู้หรือเปล่า บิลเกตเป็นเจ้าของการ์ดทองแมคโดนัลล์ มีสิทธิ์กินได้ฟรีทุกมื้อ แน่นอนนายคงอยากได้มากกว่าใครเขา เริ่มตรงไหนดีดูกัน ฉันแนะนำ Suicide Burger จากเบอร์เกอร์คิง ที่มีแป้งสี่ชีสสี่และเบคอน รวมแปดร้อยแคลอรี่ และยังมีเฟรนช์ฟรายมิกกี้ดี ซึ่งมีส่วนผสมลับสิบเก้าชนิด อาโนกินสิเบอร์เกอร์แค่ชิ้นเดียวมีชิ้นส่วนจากวัวกว่าหนึ่งร้อยตัว ในอุตสาหกรรมฟาสต์ฟู้ด วัวกว่าห้าสิบล้านตัวถูกเชือดในแต่ละปี ทานเสร็จหรือยังล่ะดื่มน้ำอัดลมสิ มันฟรีเพราะจะทำให้นายอยากอาหารขึ้นไปอีก อาโนหยุดได้แล้วตอนนี้นายเป็นเบาหวานสองชนิด เป็นซึมเศร้า และหลอดเลือดมีแต่ไขมัน ซึ่งมันจะทำให้นายเป็นโรคหัวใจได้ง่ายมาก ฟาสต์ฟู้ดมีแคลอรี่สูงแต่ปราศจากวิตามินและแร่ธาตุ คำแนะนำนายควรทำอาหารสุขภาพกินเองที่บ้านเดี๋ยวนี้ ไม่อย่างนั้นเป็นเรื่องใหญ่แน่ นายสบายดีไหมเนี่ย ด้วยน้ำหนักที่เพิ่มขึ้น กระดูกของนายต้องรับแรงมหาศาล เราต้องคำนวณดัชนีมวลกาย ความสูงหนึ่งร้อยห้าสิบสองเซนติเมตรน้ำหนักเก้าสิบสามกิโลกรัมค่า บี เอ็ม ไอ ของนายสูงกว่าสี่สิบนั่นคือโรคอ้วนระดับสามนะเพื่อน นายต้องการความช่วยเหลือด่วนแล้วอันนี้โทรเบอร์นี้นะเพื่อนของฉันจะพานายไปยังสถานที่พิเศษ ที่นี่เพียงไม่กี่นาทีไขมันส่วนเกินจะถูกดูดออกจากร่างกายของนายไอ้ยา อ่านายดูดีทีเดียว ตายแล้ว ผิวที่เหี่ยวยานจะช่วยเตือนสติไม่ให้ทำอะไรโง่ๆในอนาคตอีก ส่วนไขมันที่ถูกดูดออก ในตลาดมืดบริษัทเสริมความงามบางแห่ง ยินดีจ่ายสูงถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ต่อกิโลกรัมเชียวนะ อืมตั้งใจกินของเผ็ดอย่างเดียวเหรอ อยากเป็นเหมือนฮีโร่คนโปรดละสิ The Blessing Surfer เลือกงานได้โหดเอาเรื่อง ซุปเปอร์พริกนรก ชิปรสวาซาบิจัดจ้าน เค เอฟ ซี วิงแซบ โหยอาโนระวังตัวหน่อยนะเพื่อน แคปไซนินคือต้นเหตุของความเผ็ดในอาหารมันส่งผลกับต่อมรับรสทำให้รู้สึกแสบร้อน แถมกระตุ้นให้เกิดการหลั่งอะดรีนาลีนเพิ่มอัตราการเต้นของหัวใจและอุณหภูมิของร่างกายอาหารรสเผ็ดช่วยบรรเทาความหิวและเร่งการใช้พลังงาน ซึ่งส่งผลให้น้ำหนักลดลง แต่การกินเผ็ดมากไปอาจทำให้เกิดโรคกระเพาะได้ อาหารเผ็ดไม่ได้เป็นสาเหตุของโรคกระเพาะ แต่มันเกิดจากแบคทีเรียที่เข้าสู่ร่างกายผ่านอาหารดิบ หากป่วยไม่ร้ายแรงการกินอาหารรสเผ็ดยังช่วยป้องกันการแพร่เชื้อแบคทีเรียได้อีกด้วย แต่จำเอาไว้หากอาหารรสเผ็ดทำให้รู้สึกไม่สบายก็ลดจำนวนลงซะ ยิ้มเข้าไว้อาโนนอกจากนี้อาหารรสเผ็ดส่งผลให้เกิดการหลั่งฮอร์โมนแห่งความสุขหลังจากสัมผัสกับพริก ไม่ควรขยี้ตาไม่ว่าจะยังไง เพราะเยื่อเมือกจะไม่ได้ และอย่าพยายามล้างด้วยน้ำเพราะจะทำให้รู้สึกแสบร้อนมากขึ้น นมช่วยได้กรดซิตริกที่มีอยู่ในนมมะนาวหรือส้มสามารถล้างแคปไซซินออกจากต่อมรับรสและบรรเทาอาการได้ สู้หน่อยอาโนนายทำได้ ไอดอลมองนายอยู่ นั่นแหละ นายเล่นเกมนี้มาตั้งชั่วโมงหนึ่งแล้วนะว้าวยินดีด้วยอ่านี่ได้รางวัลอะไรล่ะคูปองมันฝรั่งทอดหนึ่งปี เจ๋งโคตรเท่านี้นายก็ได้กินชิปทั้งปี นายจะต้องกินมันฝรั่งทอดหนึ่งปอนด์เพื่อชดเชยปริมาณแคลอรี่ที่ต้องการในหนึ่งวัน หนึ่งปีนายจะต้องกินมากถึง หนึ่งพันห้าร้อย ถุง มาเริ่มกันเลยอ่าเสียงสวรรค์กรุบกรอบเมื่อนายเคี้ยวมัน รู้ไหมถ้าไม่มีเสียง มันฝรั่งจะอร่อยน้อยลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สมองของเราจะใช้ความกรอบเป็นตัวบ่งชี้ความสดชื่นโดยอัตโนมัติ ฉะนั้นถ้านายกินอาหารที่หมดอายุสิ่งที่นายต้องทำก็เพียงแค่เสียงกรุบกรอบเท่านั้น จริงๆแล้วการกินมันฝรั่งทอดไม่เจ๋งเอาซะเลย มันมีไขมันทรานส์จำนวนมากซึ่งเพิ่มโอกาสในการเป็นโรคซึมเศร้าเป็นสองเท่า และลดการทำงานของสมองถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เร็วเข้าลองชิมรสแปลกๆดูบ้าง เรามีรสสตรอเบอรี่และแตงกวาเป๊ปซี่หรือเนื้อกระรอก อย่างไรก็ตามในความเป็นจริงไม่มีอากาศอยู่ในถุงมันฝรั่ง มันคือไนโตรเจนเข้มข้น ซึ่งถูกปั๊มเข้าไปในถุงเพื่อป้องกันมันฝรั่งแตก และออกซิเจนไม่ทำปฏิกิริยากับน้ำมันบนผิวชิป ดังนั้นพวกมันถึงสดและกรอบได้นานถึงสามเดือน รู้สึกหมดแรงแล้วสิเพื่อนรัก ให้ฉันอธิบายในสิ่งที่กำลังจะเกิดเนื่องจากขาดวิตามิน บี สิบสอง ผมของนายจะร่วง สูญเสียการมองเห็นและน่าจะเสียชีวิตด้วยโรคตับแข็ง นั่นยังไม่หมดนะยังมีชิปเหลืออีกตั้งเจ็ดสิบห้าชิ้น นายคิดว่าตัวเองกำลังกินมันฝรั่งทอดละสิ แบรนด์เจ้าดังไม่ได้ใช้ส่วนผสมชนิดเดียวหรอกมันฝรั่งถูกใช้เพียงแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นถ้าเรียกให้ถูกนี่ก็คือขนมอบเท่านั้น อืมอานี่นายหยุดกินมันฝรั่งแล้วเหรอ ยินดีด้วยเพื่อนรัก ได้เวลาหางานดีๆแทนที่จะรับจ็อบประหลาดจากคนแปลกหน้าแล้วนะ ยาสีฟันรสเบอริโต้งั้นเหรอ บ้าไปแล้วไม่อย่ากินนะไอ้บื้อเอ้ย ยาสีฟันมีฟลูออไรด์การกินยาสีฟันเพียง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ออนซ์ สามารถเพิ่มระดับฟลูออไรด์ในร่างกายได้ หากกินแบบนี้เป็นเวลา สามสิบ วัน อาจจะกลายเป็นโรคฟลูออโรซิสได้ปากของนายจะกลายเป็นหอศิลป์ฟันแต่ละซี่จะกลายเป็นจิตรกรรมมีลวดลายและสีสันที่ต่างกัน อาโนฉันว่านายหาเงินจากการทดลองกับร่างกายเก่งไปนะ แต่อาจมีปัญหานิดหน่อยไม่ใช่แค่นักท่องเที่ยวที่ต้องการถ่ายรูปกับนาย แต่ยังรวมถึงทันตแพทย์ด้วยก็เพราะว่านายเป็นคนเดียวที่กินยาสีฟันตลอดหนึ่งสัปดาห์ เป็นเรื่องที่ยากจะเชื่อหากกินยาสีฟันร่วมกับอาหารฟาสต์ฟู้ดความเสี่ยงของการเป็นโรคอ้วนจะเพิ่มขึ้นหลายเท่า เพราะสารต้านจุลินชีพที่ควรต่อสู้กับแบคทีเรียในช่องปาก พวกมันกลับทำลายไมโครไบโอมในกระเพาะอาหาร รบกวนระบบการเผาผลาญและจะระเบิดนายเหมือนลูกโป่งวันเกิด มีข่าวสองเรื่องเรื่องดีก็คือพ่อค้ายาสีฟันเถื่อนถูกจับเข้าคุก ส่วนข่าวร้ายนายตกอยู่ในสภาพที่แย่มากและผลวินิจฉัยก็ออกมานายติดยาสีฟัน ใช่แล้วใครจะไปคิดว่ายาสีฟันไม่กี่ชนิดอาจทำให้นายตายได้ ทีนี้ก็เตรียมรับการบำบัดสุดโหดได้เลย ไตรโคลซานที่พบในยาสีฟันบางชนิด เพียงแค่หลอดเดียวก็สามารถทำลายระบบประสาทได้ นายจะรู้สึกแขนขาชาความหนาวสั่นแบบ non-stop จะไหลไปทั่วร่างกาย อาการสั่นจะเป็นปัญหาไม่นาน เพราะประสาทจะสูญเสียการควบคุมกล้ามเนื้อในที่สุด อาโนได้เวลาหยุดกินยาสีฟันแล้ว วิธีเดียวเท่านั้นที่จะได้ผลก็คือ reset ร่างกาย แทนแทนอย่างกับเป็นคนใหม่ ฝันอยากจะเป็นสไปเดอร์แมนละสิ ก็เจ๋งอยู่หรอกแต่อย่าบอกเชียวนะว่านายตั้งใจให้แมงมุมกัดนะ นั่นมันแม่ไม้ดำนี่นะ พิษของมันรุนแรงกว่างูหางกระดิ่งถึงสิบห้าเท่า โชคดีที่มันไม่จู่โจมก่อน ไม่งั้นนายเสร็จแน่ เดี๋ยวอาโนนายกลืนแมงมุมเข้าไปเหรอ เส้นทางสู่กระเพาะผ่านทางหลอดอาหารก็เหมือนกับสไลเดอร์ที่ลาดชันลงสู่สระแห่งกรดไฮดรอลิก กรดของมันสามารถต่อต้านพิษแมงมุมได้อย่างง่ายดาย ถ้านายดื่มน้ำหนึ่งแก้ว มันจะพาแมงมุมลงสู่กระเพาะในสองวินาทีหากไม่มีของเหลือก็จะใช้เวลาไปถึงเก้าวินาที มีเวลาเหลือเฟือให้กัดนาย เตรียมตัวให้พร้อมพิษของแม่ไม้ดำจะมีผลต่อระบบประสาทที่เรียกว่าอัลฟาลาโททอกซินเมื่อถูกกัด พิษนี้จะจับตัวกับเซลล์ของประสาทและทำให้แคลเซียมไหลไปที่นั่น ซึ่งจะเกิดการปล่อยฮอร์โมนที่ทำให้ชักและเป็นอัมพาต อาโนนายอยากมีพลังวิเศษงั้นเหรอ ทีนี้หน้าท้องของนายก็แข็งแรงทนต่อค้อนทุบได้แล้วไหนจะอาการเจ้าหนูแข็งตัวอีกสี่ชั่วโมง หรือมีดวงตาที่ยื่นออกมาจากเบ้า แต่ว่านายดูเหมือนตัวร้ายมากกว่าอีกนะอาโน การ Google หาอาการของโรคไม่ใช่เรื่องเข้าท่าเลยนะ ดูสิแล้วก็เศร้าขาดความมั่นใจ เปราะบาง อืมบางทีนายอาจจะเป็นโรคซึมเศร้าจริงๆก็ได้ นายควรนัดพบนักจิตบำบัดนะ นายไม่ควรวินิจฉัยโรคและรักษาอาการด้วยตัวเอง อย่าเลยนะ ว้าวยากล่อมประสาทตั้งเยอะแยะ ฉันมีความรู้สึกว่านายจะไม่อ่านคู่มือใช่ไหมเพื่อนยาก ตามใจนะนายมีโปรแซกสองห่อ เซเล็กซ่าเจ็ดสิบห้าเม็ด โซลอฟห้าห่อ เล็กซ่าโปรครึ่งขวด และยาเชื่อมระงับประสาทหลากสีหลายรส ของพวกนี้ไม่จำเป็นกับการรักษาอาการซึมเศร้าเลยนะ แต่เมื่อเริ่มสะสมยาไปแล้วก็ยากที่จะหยุด สิ่งเดียวที่ฉันกังวลก็คือ ยากล่อมประสาทไตรไซคลิก เท่าที่รู้จักมา ไม่ช้าก็เร็ว นายคงเริ่มใช้ยาขยะนั้นแน่นอน โธ่เอาอีกแล้ว มาดูซิว่าวันนี้นายจะทำอะไรบ้าๆอีก สารยับยั้ง เอ็ม เอ โอ เป็นสาเหตุของอาการเพ้อสั่น และนำไปสู่ประสาทหลอน เวียนศีรษะอาการสั่นและชัก ล้วนเกิดจากสารยับยั้งการดูดซึมเซโรโทนิน ความอิ่มอกอิ่มใจที่นายกำลังมี เกิดจากยาต้านอาการซึมเศร้าชนิดไตรไซคลิก แต่ว่านะนายรู้ตัวไหมว่าไม่ได้กินอะไรมากว่า แปด ชั่วโมง พวกนางแบบบางครั้งก็กินยากล่อมประสาทเพื่อหยุดความรู้สึกหิว ความฝันจากยากล่อมประสาท ก็มีความใกล้ตัวและจับต้องได้มากขึ้น แล้วอานี่ทั้งหมดเป็นความฝันหรือความจริงเนี่ย เอาไงต่อล่ะ คงไม่รักษาตัวเองต่ออีกแล้วใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวอาโนทำอะไรลงไปน่ะ นายทิ้งยาลงในโถส้วมไม่ได้ ไอ้เจ้าบื้อเอ้ย เมื่อยากล่อมประสาทหลุดสู่ท่อระบายน้ำ จะทำให้ปลาก้าวร้าวขึ้น นายยังจำปลาปีรัญญาโทบี้ได้ไหม